ขอให้โควิดน้อยเถอะ
เอา ถ่ายไหม
มันเป็นตัวตรวจโควิดใช่ไหม
ได้
เอาไม้ไปวางแล้วโควิด จะอยู่ในบนไม้
ถ้าเกิดเป็นโควิดจะสองร้อย อ่า นี่ไม่เป็น
ไม่เป็นโควิด
เนี่ยเนี่ยดูโควิดคนนี้ อันนี้เกือบเป็นละ อันนี้เกือบ อันนี้ อันนี้เป็นโควิด ไม้เป็นโควิดจะเป็นอย่างนี้
สาเหตุสองร้อยครับโอ้มาตรฐาน
อันนี้แค่สองร้อยสอง
ใครขึ้นพี่ใครขึ้น ไวรัสเพิ่มขึ้น
ไวรัสไวรัส
นี่ลองนี้ดู
แล้ว
เรือยาเม็ดเบาสุด
แล้วอาอานอนหนักเท่าไหร่
ยังจีนด้วยจัง
เออ
อันนี้เป็นตรวจโควิด
แล้วอา อานอนเป็นโควิดไหม
ไม่
ลองลองตรวจดู
โอ้ร้อย แปดสิบหก
ไม่หนัก
โอ้
ไหนเอามือตรวจดูหน่อย
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
น้ำหนักไม้เพิ่มขึ้นหรือไม่
เออ
นี่คือสมมติฐาน
โอ้โห มาจาก
เอาเดี๋ยวมัน set zero ก่อนแป๊บ
ใช่หรือไม่ นี่คือสมมติฐานปึ๊บโอ้
เฮ้ยเบาร้อยเจ็ดสิบแปดเอง
ร้อยเจ็ดสิบแปด